แต่กี้ก็ปลูกมันเนาะจ้ะบัดนี้ปลูกมันปีใดก็ลงทุนคุปีคุปีคือบ่มีหยังเหลือหยังจ้ะบัดมาปลูกไผ่มันได้ปลูกเทื่อเดียวจ้ะเพิ่นว่ามันสิอยู่ได้อีกประมาณ20 ปีปลูกไผ่ดีกว่าว่า
สายพันธุ์หยังครับ
ไผ่สะดิ้งจ้ะ
เขาเอิ้นว่าไผ่นอกฤดูเนาะแม่เนาะคือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์บ่ครับแม่ครับ
จ้ะ เพราะว่า3-4 เดือนมันก็เป็นหน่อแล้ว
โอ้ยคือนอดกแต่ครับแม่พื้นที่ไร่หนึงนี่ได้เก็บทุกมื้อเลยบ่ครับ
เก็บทุกมื้อจ้ะ
มื้อเช้านี่เก็บจักโลครับ
ประมาณ10นี่ล่ะ
ได้แล้วเงิน400 บาท
จ้ะ
หน้าร้อนก็ได้ขาย
จ้ะ
หน้าหนาวก็ได้ขาย
หน้าหนาวก็ได้ขายแต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่าหน้าฝนแฮ่งออกหลายเพิ่น
ครับบัดนี้ผลผลิตออกมื้อละ10 โลนี่เอาไปขายไสครับ
บางมื้อเขาก็มารับบางมื้อก็ไปขายตลาดบางมื้อก็ต้มขายโพสต์ลงในเฟซถ่ายรูปลงผู้นั้นก็สั่งผู้นี้ก็สั่งตายแล้วเด้
โพดไปโพดมาคนสั่งหลายกลายเป็นบ่พอขาย
โพสต์ไปโพสต์มามันคนสั่งหลาย จ้ะ
<laughs>
บัดจั่งว่าโอ้ยอยากมีได้หลายเด้ก็เลยขยายออกมา
โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเฮามารับชมนะครับสวนไผ่นะครับ เพิ่นเฮ็ดไผ่นอกฤดูในพื้นที่1 ไร่นะครับน่าสนใจแห้งพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องเฮามาเอาแนวทางนะครับเด้อกับคุณแม่บัวสอนภูมิคงนี่ครับเจ้าของแปลงเฮาสวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
พิกัดแปลงมื้อนี้เฮาอยู่ที่
คุณแม่ บัวสอนภูมิคงจ้ะ
ครับผม
บ้านนาเยียตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
ครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับกับพื้นที่ปลูกไผ่นี่จักไร่ครับ
ปลูกไผ่อัน ได้เก็บนี่ประมาณไร่หนึ่งจ้ะ ที่บ่ทันได้เก็บนี่ประมาณอีกไร่หนึ่งจ้ะ
อ๋อตอนนี้คือขยายไปอีก
จ้ะ
จากตอนแรกเริ่มคือ1 ไร่
1 ไร่จ้ะ
ครับ1 ไร่นี่ปลูกได้จักก่อครับ
170จ้ะ
170 กอต่อไร่
จ้ะ
ครับผมระยะห่างจากเมตรครับแม่
3 คูณ 3จ้ะ
ระยะห่าง3 คูณ 3 เมตรนะครับนี่คือเขาเอิ่นว่าไผ่นอกฤดูเนาะแม่เนาะ
จ้า
สายพันธุ์หยังครับ
ไผ่สะดิ้งจ้ะ
สายพันธุ์ไผ่สะดิ้ง โอ้ยคือนอดกแต่ครับแม่ <laughs>
เก็บคู่มื้อเลยจ้ะเก็บคู่มื้อบ่ได้เว้นคันเว้นเพิ่นก็ ใหญ่เพิ่นก็อันนั้นโดดยาวจ้ะ
ขั้นเวียนมือนี่เขาสิเหย้าทิม
จ้ะ
โอ้แสดงว่านี่เขาออกนอดกแล้วก็ออกไว้นำบ่แม่
จ้ะ
พื้นที่ไร่หนึงนี่ได้เก็บทุกมื้อเลยบ่ครับ
เก็บทุกมื้อจ้ะ
อาทิตย์หนึ่งมี7 มื้อมีมื้อใดบ่ได้เก็บบ่ครับ
มื้อใดบ่ได้มาบ่ได้เก็บ <laughs> มื้อใดบ่มา
<laughs>
บ่
ครับ
มีผู้เอาหลานให้มื้อใดบ่ได้มาคือบ่ได้เงินจ้ะ
บ่ครับ
จ้ะ
มื้อใดบ่มาบ่ได้เงินแต่คันอยากได้เงินนี่ให้มาเลย
จ้ะ ก็ต้องมา
มื้อหนึงนี่เอาไปขายเทื่อละจักโลครับแม่
ประมาณ10 กว่าโลนี่ล่ะจ้ะ
พื้นที่1 ไร่
จ้ะ
ปลูก170 กอ
จ้ะ
ครับผลผลิตต่อวันนี่คือ10 กิโลต่อวัน
จ้ะ
ขายโลละจักบาทครับบัดนี้
โลละ40จ้ะ
โลละ40 บาท มื้อหนึงก็400บ่แม่
จ้ะ
โอ้ยอีหลีบ่ครับนี่
จ้ะ <laughs>
<laughs> มื้อพีคๆนี่ได้จักบาทครับมื้อที่ได้หลายๆอีหลีนี่แม่
ก็สิประมาณ700 800นี่แหละจ้ะบ่
ครับ
มื้ออั่น ช่วงใดมันเอาจั่งซี้นะมันออกหลายๆจั่งซี้นะ
ช่วงอากาศร้อนๆหน่อไม้ออกหลาย
ช่วงอากาศมันร้อนจ้ะ
เฮาก็สิได้หลายไปถึง700 800
จ้ะ
เกือบทุกมื้อเลยบ่ครับแม่
จ้ะทุกมื้อเก็บทุกมื้อ
เก็บทุกมื้อ โอ
มื้อเช้าก็เก็บไปแล้ว
้
รอบหนึ่งแล้ว
ครับ
<laughs>
มื้อเช้านี่เก็บจักโลครับ
ประมาณ10นี่ล่ะ
ประมาณ10กิโล
จ้ะ
ได้แล้วเงิน400บาท
จ้ะ
โอ้โห โอ้แม่นอีหลีบ่ครับแม่ครับเนี่ย
จ้า
โอ้นี่คือพื้นที่แค่ไร่หนึ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อสร้างรายได้มื้อละ400แม่ครับวันนี้ผลผลิตออกมื้อละ10โลนี่เอาไปขายไสครับ
ขายนำอั่นบางมื้อเขาก็มารับบางมื้อก็ไปขายตลาดลางมื้อก็ต้มขายจั่งซี้ แล้วแต่จ้ะ
ครับ โอ้มีทั้งแม่ค้ามารับ
จ้ะ
ลางเทื่อก็ไปนั่งขายอยู่ตลาด
บ่ได้ไปนั่งจักเที่ยเพราะว่ามีแต่แม่ค้ามารับจ้ะ
ครับ หลักๆนี่คือแม่ค้า
จ้ะ
เขามาซื้อนำเฮานี่โลละ40บาทบ่ครับ
จ้า
โอ้สุดยอดเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
แม่ครับช่วงแรกๆนี่ที่แม่ปลูกใหม่ๆนั่นได้คิดยากเรื่องการตลาดบ่ปลูกแล้วสิเอาไปขายไสจังซี่ไหมครับ
คิดอยู่ว่าสิเอาไปขายไสน้อบัดคนก็แฮ่งมาเว้าเนาะจ้ะปลูกไผ่ปลูกก็มาปลูกไผ่เพิ่นว่า
ครับ
บัดยามนั้นมาสิเฮ็ดจั่งใดสิบ่ได้ใช้แมคโครมาจกออกพู้นบ่เขาเจ้าว่า อั่น
<laughs> ครับ ช่วงแรกๆ
เป็นบ้าหมู่เขาปลูกเขาก็ซนถิ้มไถถิ้มเบิดล่ะเพิ่นว่า
ครับ
เป็นหยังคือมาปลูกไผ่เพิ่นว่า บัดก็เฮ็ดจั่งใดน้อ ก็เลยมาได้ปลูกมันก่อนนี่แหละจ้ะปลูกมันสูงแล้วก็เลยเอา ไผ่มาปลูก
ครับ โอ้ก็เลยเอาปลูกคู่กันกับมันไปเลย
<laughs> จ้ะ
ครับผม บัดนี้แม่คิดยากอยู่ตอนแรกว่าปลูกแล้วสิเอาไปขายไส บัดนี้พอมันออกหน่อมาเฮ็ดจั่งใดครับแม่บัดนี้คือขายได้ครับ
ที่แรกนั่นเนาะบัดก็โพสต์ลงในเฟซถ่ายรูปลงซื่อ
ครับ
เอาไผ่มาเรียงกันไว้ก็มาถ่ายรูปลงผู้นั้นก็สั่งผู้นี้ก็สั่งตายแล้วเดะ บ่มีไผ่บ่มีหน่อไม้ก็เอามาโพสต์เขาสิด่าคอกูตายแล้วคิดว่าที่แรกเนาะ
ครับ
<laughs>
โพสต์ไปโพสต์มาคนสั่งหลายกลายเป็นบ่พอขาย
โพสต์ไปโพสต์มามันคนสั่งหลาย จ้ะ
<laughs>
บัดจั่งว่าโอ๊ยอยากมีหลายๆเดะก็เลยขยายออกมา
โอ้
เลยเข้ามาอีก
ครับ
ก็ว่าสิขยายให้มันสุดอยู่นั่นอีกประมาณไร่หนึ่ง
โอ้สุดยอดเลย
เพราะว่าแปลงนี้มัน3ไร่ก็สิประมาณ ก็สิขยายให้มัน พอมันสุดหั้นพอดีนะ
ครับ 3 ไร่นี่คือสิขยายปลูกไผ่ทั้งหมดเลย
3 ไร่ จ้ะ
สายพันธุ์ไผ่สะดิ้งนะครับแนมเบิ่งแล้วคือจังไผ่เลี้ยงบ้านเฮาได้แม่
<laughs> แต่ว่าบางคนมันก็ว่า
<laughs>
อันเดียวกันเพิ่นว่า
ครับ
แล้วแต่คนสิเอิ้นเพิ่นว่าก็แล้วแต่เพิ่นสิคิดเนาะจ้ะก็ เจ้าของเพิ่นเอามาส่งเพิ่นก็ว่าไผ่สะดิ้งจ้ะ
ครับผม ได้สายพันธุ์มาได้ไสครับ
จังหวัดเลยจ้ะ
จากจังหวัดเลยแม่ไปจังใดมาจังใดคือได้มาปลูกไผ่ครับบัดนี้ครับเอ้า
ตอนแรกก็ปลูกมันเนาะจ้ะปลูกมันก็คิดว่าโอ๊ย ปลูกคุปีก็ลงทุนคุปี บาดมาปลูกไผ่ มันได้ปลูกเทื่อเดียวจ้ะ ปลูกเทื่อเดียวก็ เพิ่นว่ามันสิอยู่ได้อีกประมาณ20 ปีจ้ะก็เลย ปลูกไผ่ดีกว่าว่า
ครับ
เลยตัดมันออกนี่แต่กี้เห็นบ่ยังเป็นคูมันอยู่จ้ะ
อ๋อนี่ยังเป็นคู่มั่นอยู่ตอนนี้ครับเนี่ย
เป็นคูมัน <laughs> เป็นปีที่แล้วเป็นมันเดะจ้ะเอามันออกก็เลย ปลูกแซมป่ามันไป
ครับ
ก็เลยได้มาปลูก
ปีที่แล้วนี่ยังเป็นปลามั่นอยู่เลย
จ้ะปลูกแซมไปเลยนำป่ามัน <laughs>
ครับผมโอ้ ไผ่นี่เขาปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวระยะยาวตัวนี้แม่ครับ
จ้ะเพิ่นว่า
ได้ถึง20 ปีเลยบ่ครับ
20 ปีเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นเนาะ
โอ้โห ลงทุนเทื่อเดียวเก็บกินได้20
จ้ะ
ปี
เดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งนั่น ประมาณเดือนหนึ่งออกหน่อเฉย
บ่ครับ
<laughs>
บานี้แม่ครับไผ่พันธุ์นี่เฮาปลูกจักเดือนถึงเริ่มได้เก็บผลผลิตครับแม่
แต่กี้มันประมาณ3-4 เดือนก็เป็นหน่อเป็น เดินหน่อได้เก็บเนาะจ้ะแต่ว่าม่วนปลูกใหม่น่ะเห็นได้เดือนหนึ่ง
ครับ
เห็นเป็นหน่อขึ้นมาเอ้าว่า
เดือนนึงนี่เริ่มมีหนอขึ้นมาแล้ว
จ้ะ
บานี้แม่จักเดือนถึงเริ่มเก็บผลผลิต4 เดือนนี่บ่ครับ
ก็สิ3-4 เดือนนี่นะเก็บผลผลิต
3-4 เดือน
จ้ะ
เริ่มได้ขาย
เริ่มได้ขายจ้ะ
โอ้สุดยอดเลยเด้อครับเด้อ ปลูกแค่3-4 เดือนเริ่มได้ขายนี่ถือว่าไวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
สุดยอดนะครับ3-4 เดือนได้ผลผลิตแล้วเสร็จแล้วก็ได้ยาวๆไปเลย
จ้ะ
นะครับได้ยาวๆไป20 ปีเลยบัดนี้เรื่องโรคแมลงเป็นจั่งใดครับแม่
บ่มีอะจ้ะบ่มีบ่เคยได้
บ่มีเลย
จ้ะบ่เคยได้มาฉีดยามันจักเที่ยเดะแต่ว่า เพิ่นว่ามันเจ้าของเพิ่นว่าเห็นเพลี้ยจั่งซี้นะแต่ว่า อยู่สวนเรามันก็บ่ทันมีดอกจ้ะ
ครับ
เพลี้ย จับใบจับหยังจั่งซี้
โรคแมลงก็บ่มี
จ้ะ
ครับปลูกลงทุนเทื่อเดียวเก็บเกี่ยวระยะยาวอีก
จ้ะ
แถมขายนี่เป็นราคานำ แม่
<laughs>
ขายอันทั้งปีบ่ครับ
จ้ะ
หน้าร้อนก็ได้ขาย
จ้ะ
หน้าหนาวก็ได้ขาย
หน้าหนาวก็ได้ขายเพิ่นว่าแต่ว่าก็
หน้าฝนเด้แม่ครับ
หน้าฝนนี่ก็สิเฮ็ดถุงไว้เพราะว่าไผ่นำป่านี่มันสิออกจ้ะเพราะว่าไผ่มันหลายเดะ
ครับ
ป่าไผ่หลายก็สิเฮ็ดใส่ถุงไว้เพิ่นว่า
หน้าฝนนี่เฮาก็ได้ผลผลิตอยู่หน่อก็ออกปกติ
จ้ะ
แต่ว่าเฮาสิเก็บไว้เฮ็ดหน่อไม้ถุง
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่าหน้าฝนแฮ่งออกหลายเพิ่นว่า
ครับ
<laughs>
อู้คือเป็นแต่อ่อนซ่อนนี่ครับได้ผลผลิตทั้งปีนำแสดงว่ามื้อละ500นี่สิบ่ขาดมื้อเลยตัวสั่นครับเนี่ย
จ้ะก็พอได้ใช้ซื้อ น้ำปลาซื้อชูรสอยู่ <laughs>
แม่นบ่ครับ 500มันได้หลายขวดจะได้ครับน้ำปลา <laughs> ถือว่าคิดถูกบ่ครับแม่ได้มาปลูกไผ่นี่ครับเอ้า
จ้ะก็ว่าคิดถูกอยู่
ครับคันฮู้แต่โดนก็นี่สิปลูกบ่
คันรู้แต่โดนก็สิปลูกแต่โดนล่ะจ้ะ นี่มันฮอดแต่รู้เนาะรู้มันก็เฒ่าแล้ว
<laughs> คัน ครับ
<laughs>
คันฮู้แต่โดนปานนี้คือสิได้ขี่รถสี่ประตูแล้ว
โอ๊ยได้ขี่แล้วจ้ะ
<laughs>
เฮ็ดไปท่าลูกจ้ะเดี๋ยวลูกขึ้นมาอยู่บ้านจักสิไปเฮ็ดหยังกินเนาะ
ครับผม
ก็สิมาหาลูกเฮ็ดไร่เฮ็ดหยังอยู่นี่ก็ เฮ็ดแนวมันได้คุมื้อนี่ล่ะจ้ะเพราะว่าเฮ็ดไร่จั่ง้ซี้ก็ปีละเที่ยเนาะ
โอ ถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์บ่ครับแม่ครับ
จ้ะ เพราะว่ามัน3-4 เดือนมันก็เป็นหน่อเนาะจ้ะ
ถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์
จ้ะ
3-4 เดือนนี้เริ่มได้เก็บขาย
จ้ะ
แล้วก็เก็บยาวไป20 ปี ได้ขายทั้งปีบ่มีโรคและแมลงอีกพี่น้องคิดเบิ่งครับเอา
เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่น <laughs> จ้ะ พวกมด
นะครับ
มีแต่มดนี่ล่ะจ้ะนี่มดหลาย
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นซุ่มเนาะ
ครับแม่ครับก่ออื่นเนาะนอดกคือจังซี่บ่ครับ
ดกอยู่แต่ว่าเก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้วได้ก่อได้บ่คันได้เก็บขอเบิ่งนะครับแม่ข้าเทื่ออยาก
<laughs>
ข้าเทื่อพี่น้องเฮาว่าแม่นแล้วไปเปิดเบิ่งตั้งแต่ก่อดกดก
เออ ไปเบิ่งแต่อั่นกอ ดกๆบ่ เบิ่ง
<laughs> ก่อได้ดกอีกครับเฮาเนี่ย
กอนี่ก็
ก่อนี้ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่นั่น
ครับผมช่วงนี้เขาเอิ่นว่าเป็นการทำไผ่นอกฤดูเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับผมการทำไผ่นอกฤดู ช่วงหน้าแล้งเนี่ยหน่อไม้ขายดีเพราะว่านอกฤดู
จ้ะ
โลละ40 บาท ช่วงหน้าหนาวนี่นะครับแม่ราคาต่างกันบ่ครับ
หน้าหนาวนี่มันก็นอกฤดูคือกันเด้อจ้ะแต่ว่าช่วงนี้ล่ะมันเป็นในฤดู
ครับ ช่วงนี้บ่ในฤดูครับแม่
จ้าช่วงนี้ล่ะสิอั่นเริ่มในฤดูแล้วเดะเพราะว่าฝนตกแล้ว
โอ้
ฝนตกแล้ว
ในฤดูบ่ครับ40 บาทเนี่ย
จ้า
บาทนี้ขั้นช่วงแล้งขายยังไงครับ
ช่วงแรกก็สิ50 บาทนี่ล่ะจ้ะ
ขั้นช่วงแล้งราคาก็สูงขึ้นอีก
จ้า
จากได้มือละ400 500ก็สิเป็น700 800
<laughs>
<laughs> บาดนี้การเฮ็ดไผ่นี่ยากบ่ครับแม่การปลูกการหยังนี่ครับ
ก็บ่ยากปลูก คือบ่ได้มาเอาหญ้ามันเดะ
ครับ
<laughs>
เอ้าบ่ได้มาเอาหญ้าบ่ครับ
บ่จ้ะ
เป็นหยังครับแม่
มันก็สิคุมของมันจ้ะ เพราะว่าไผ่เพิ่นก็สูงขึ้นเนาะจ้ะก็บ่ค่อยได้มาเอาหญ้าเอาหยังเพิ่น
ครับ โอ
ก็สิค่อยคุ้มขึ้นมาจัก
ครับผม
เพราะว่าบ่ค่อยได้ มาเฮ็ดเพิ่นเดะ
พ่อไผ่สูงขึ้นแล้วก็หญ้าก็จะหายไปเอง
หญ้าก็สิ หญ้าก็สิอั่น ไป มาจักแหล้ว
ใครก็ไปรับจ้างรายวันบ่แม่
ไคอยู่จ้ะ
ครับผม
ไคกว่าเราสิไปรับจ้างจักสิไป รับจ้างไผเนาะไปก็ ไปเฮ็ดให้เพิ่นก็ ตากแดดเมื่อยก็เมื่อย
ครับ
เรามาเฮ็ด เป็นเจ้านายเจ้าของอยู่นี่ล่ะ
ครับ
<laughs> อยู่สวนเจ้าของอยู่นี่ล่ะ
เป็น ครับผมโอ้สุดยอดแฮงเลยครับเด้อตอนนี้ผมก็กำลังปลูกไผ่คือกัน
ไผ่หยัง
ไผ่เลี้ยงนี่แหละบ่ฮู้ว่ามันสะดิ่งบ่แต่มันแฮ่งเลี้ยงอยู่
โอ้จ้ะ เอา
<laughs>
มาแต่ไสล่ะมาปลูก
ไปได้พันธุ์มาตั้งแต่ร้านขายต้นไม้นี่แหละครับผมก็ลง 100 ต้นคือกันนี่แหละครับแม่ใกล้เคียงกัน
<laughs> โอ้จ้ะ จ้ะ
พอดีเลยผมได้แรงบันดาลใจ
เออ
บัดนี้แม่ครับการดูแลนี่ยากบ่ครับไผ่
บ่ยากเอาปุ๋ยอั่น ปล่อยน้ำใส่ก็เอาปุ๋ยกำหว่านใส่ <laughs>
ครับผม
นี่เจ้าของเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่า เฮ็ดบ่ทันถูกเพราะว่า เราวางน้ำนี่เพิ่นบ่ให้วางใส่กลางกอเพิ่นบอกให้เอาหยับออกมาประมาณ ศอกหนึ่งกับกอเนาะจ้ะนี่
โอ้ อ
แม่ก็พอใส่กลางกอมันบ่ถูกบัดนี้เพิ่นว่าหัวฉีดมันต้องคุมกออันนี้หัวฉีดมันสิอยู่ใน
อ๋อ
เหง้า
ตอนนี้คือหัวฉีดของแม่นะมันสิตกเฉพาะเหงา
ตกแต่พอเหง้ามันบ่ไป
เพราะว่าแม่เอาเฟืองไปงุ้มหัวฉีดน้ำมันพุ่งบ่ไป
<laughs> จ้ะ
ครับบาดนี้จักมื้อแม่มาหดน้ำเทื่อนึงครับ
ก็สองมื้อจั่งสิมาหดเทื่อหนึ่ง
2 วันครั้ง
จ้ะ
บาดนี้การรดน้ำนี่2 วันครั้ง การใส่ปุ๋ยเด้ครับแม่ปีละจักเทื่อครับ เดือนละจักเทื่อ
เดือนหนึ่งมาใส่เทื่อหนึ่ง <laughs> มันยาก
ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งเป็นปุ๋ยหยังครับ
จ้ะ ปุ๋ยยูเรียจ้ะ
ปุ๋ยยูเรีย
จ้ะ
อย่างเดียวนี่นะครับ ใส่ยูเรียทั้งปี
จ้ะ ใส่ยูเรียอย่างเดียว
ครับ แล้วก็รดน้ำวันเว้นวัน
นี่เราก็ใส่เทื่อเดียวเดะ มันยากหลายเราใส่เทื่อเดียว
ครับ เดือนละครั้ง
จ้ะเขาให้ใส่เดือนละเทื่อแต่ว่าแม่น่ะใส่เทื่อเดียว บ่มีเวลา
เทื่อเดียวจังไดครับแม่
มันบ่มีเวลาตั้งแต่อันพู้นตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เอาหน่อพู้นเขาก็สิใส่เทื่อเดียวเนาะ <laughs> บ่มีเวลาสิมา
<laughs> โอ้นี่ขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้นี่เนาะแม่เนาะก็ยังได้นอได้ขายทุกมื้ออยู่
ใส่เทื่อเดียว จั่งว่ายอดมันแดงน่ะก็แนมมันอยู่โอ้ยเบิดปุ๋ยแล้วตั่วนี่ยอดจนแดงแล้ว
ครับ แต่ว่าตามสูตรเขาก็ให้ใส่เดือนละครั้ง
เดือนละเทื่อจ้ะ
โอ้ขนาดแม่นี่คือเฮ็ดผิดสูตรที่ซั่นครับ
<laughs> ผิดสูตรอยู่เพราะว่ามันยาก
ใส่ปุ๋ยมาโดนแล้ว
ใส่ปุ๋ยตั้งแต่เดือนใดเดือนมีนาบ่
มีนา3 เดือนก่อนล่ะ
ต้นเดือนมีนา
ครับ
ใส่ปุ๋ยนั่นต้นเดือนมีนา
ครับ
มันก็บ่ทันได้ใส่อีกจักเที่ย
ป๊าดแต่วันนั้นยังออกนออยู่นะแม่เนาะ
ออกหน่อ
รดน้ำวันเว้นวันใส่ปุ๋ยเนี่ยตามหลักสูตรคือเดือนละครั้ง
จ้ะ จ้ะ
บัดนี้มีหยังอีกครับการดูแลแต่งกิ่งแต่งก่อได้ครับแม่
แต่งกิ่งก็บ่ทันได้แต่งคือจั่งซี้ มันเกิดขึ้นมามันหักบ่ทันมันเลยหลายจ้ะ
ครับ ครับผมอ๋อนี่คือเกิดขึ้นมาและหักบ่ทันก็เลยหลายปกติแล้วก่อหนึงแม่ไว้จักลำครับ
จ้ะ จ้ะ สามลำจ้ะแต่ว่าอันนี้มันหักบ่ทันเนาะจ้ะเพราะว่าแต่กี้มันเป็นป่ามันก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งค่อยมาเบิ่ง
ประมาณ3 ลำ ครับ ครับผม
บ้านเพิ่นก็ใหญ่ก็เลยปล่อยเลย
อืม
นี่ก็สิเอาไว้สามลำขึ้น
แต่ว่าลำเขาก็น้อยดีนะแม่เนาะเป็นตาเฮ็ดขั้นเบ็ดนะครับ <laughs> เป็นตาเฮ็ดขั้นบดขั้นเบ็ดนะครับ
เฮ็ดคันไม้กวาด ไปเฮ็ด
<laughs> ลำน้อยๆ <laughs> โอ้ บาดนี้การแต่งกิ่งแต่งก่อนเขาสิได้แต่งทุกปีบ่ครับแม่ครับ
ก็แต่งอันใดเพิ่นอัน แหนงเพิ่นขึ้นได้หลายนะ
ครับ
ก็สับก็ดึงออกเพิ่นว่าเจ้าของมัน
ครับผม เวลาแหนงเวลาเอาหักหน่อไม้เนี่ยเขาก็ดึงแหนงออกไปนำ
จ้าแหนงมันสิขึ้นมาเดะมันสิรกบัดนี้
ครับ
ก็สิเพิ่นก็สิรกบัด
ใส่แหนงแบบใดครับเนี่ย
จั่งซี้แหล้วนี่ แหนงน้อยๆจั่งซี้นะ
นี่ครับ ครับ
นี่เพิ่นสิขึ้นมาเพิ่นสิรกนี่เพิ่นบอกให้ดึงออกนำจั่งซี้
อ๋อก็ดึงออก แหนงตามโคนต้นให้เขาดึงออกเลย
เออ จ้ะ
ครับผม
นี่แหนงจั่งซี้ ดึงออกเพิ่นว่า
ครับรดน้ำวันเว้นวันแล้วก็ใส่ปุ๋ยยูเรียเดือนละครั้งนะครับเสร็จแล้วก็การคุ้มฟางนี่จำเป็นบ่ครับ
แม่เพิ่นบ่มีเวลาสิมาเฮ็ด จำเป็นจ้ะ
ครับผม
ให้เพิ่นเอาให้เพิ่นเกิดหน่อหั่นบ่ะ
โอ้สร้างความอบอ้าวแล้วหน่อไม้ก็สิเกิดดี
จ้ะ หน่อไม้ก็สิเกิดหน่อไม้ก็สิขาวจ้ะเพิ่นว่า
ครับผม
สวนใหญ่เพิ่นว่า
หุ้มเฟื่องใส่น้ำนะครับปีนึงนี่หุ้มเฟื่องจักเทื่อครับแม่
จ้ะ แม่ก็เฮาก็ได้โฮมเทื่อเดียวเด้อจ้ะ
เทื่อเดียวคือกันกับใส่ปุ๋ย
<laughs> ใช่ปุ๋ย
<laughs>
ยากหลายหลานเฮาก็ได้ปีหนึ่งบัดนี้ก็
ครับ
เลี้ยงหลาน
ครับ
มื้อใดอั่น หลานนอนก็ฟ้าวออกมาฟ้าวฟ้าวนั่นฟ้าวมาเก็บหน่อไม้
ครับ
ก็บ่ได้อั่นดึงแหนงดึงหยังเพิ่นฟ้าวมาแล้วก็ฟ้าวเมียเก็บ อันใดมันพ้นเฟียงขึ้นมาก็หักหักฟ้าวแล่น
ครับ อู้นี่แสดงว่าแม่บ่ค่อยมีเวลาก็สามารถเฮ็ดได้
<laughs> บ่มีเวลาอีหลี
มื้อหนึงเนี่ยมาเข้าสวนไผ่ จักชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงต่อวัน
<laughs> เปิดน้ำถิ่มไว้มาฮอดมาเสียบน้ำเปิดน้ำก็ฟ้าวหักหัก
ครับ
ฟ้าวหักหักมานำแถวแถวกลับไปกลับมาหักแล้วมาปิดน้ำไว้ก็เมีย
ครับ
<laughs>
โอ้แบบนั้นเลย
จ้ะมันยาก
ครับผมแสดงว่าแม่เฮ็ดงาน2 ชั่วโมงต่อวัน
จ้ะ
แต่ว่าทำรายได้จักบาทก็ครับ
มื้อละ400 500อยู่จ้ะ
<laughs>
<laughs>
โอ้เป็นตาอ่อนซ่อนแห้งนะครับอาทิตย์หนึ่งมี7 มื้อเนี่ยได้ทุกมื้อเลยบ่ครับแม่เอา
ได้ทุกมื้อจ้ะ
ได้ทุกวัน
จ้ะมื้อใดบ่มาคือบ่ได้
มื้อใดบ่มาคือบ่ได้
จ้ะบ่มีผู้เอาหลานให้ก็บ่ได้มา
เค ยขาด 500จักเทื่อบ่แม่
บางมื้อก็ขาดอยู่
ขาดไปจักบาทครับ
<laughs> จักก็ ลางเที่ยก็
เคยได้ต่ำสุดมื้อหนึงจักเทื่อจักบาทครับเอามื้อต่ำๆมื้อบ่ได้อีหลี
300จั่งซี้ได้
ครับมื้อว่าบ่ได้นี่300อยู่
จ้ะ
ป๊าดสุดยอดแห้งเด้อครับเด้อ
<laughs>
เขาทาแห้งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วตะแรกตะกี้เนี่ยแม่ปลูกมันพื้นที่ไร่หนึ่ง
จ้ะ
ครับการปลูกมันเนี่ยมันได้ลงทุนใหม่ทุกปี
จ้ะ
สิเฮ็ดบ่ได้ก็ได้หาจ้างคน
จ้างคนทั้งมื้อลางเที่ยเขาก็บ่มาเนาะ
ครับ
เขาก็เจ้าก็เฮ็ดของเขาเจ้าจั่งซี้
ครับ
มันก็จ้างคุปีจ้างแล้วก็จักทุนอยู่ไสกำไรอยู่ไสก็มาให้จ้าง ซื้อปุ๋ยมาอีก
ครับ
มาลงทุนอีก จ้างรถจ้างหยัง
ลงทุนบ่จบบ่สิ้น
บ่แล้วจักเที่ย
ครับแม่นแท้ปีนี้มันราคาตก
จั่งได้มา บาทหนึ่ง <laughs> จ้ะ
ฮอด บ่มีกำลังใจขุดขาย มาปลูกไผ่ดีกว่ากันบ่แม่
จ้ะปลูกบ้านมันไคอยู่
ครับ ถือว่าดีกว่ากันเลย
ไคอยู่ดอกจ้ะ
ดีกว่ากันจักเท่าครับ
<laughs>
<laughs> ดีกว่ากันจักเท่าครับแม่เอ้า
หลายอยู่จ้ะดีกว่ากันหลาย
<laughs> ถึง10 เท่าบ่ครับ
จ้ะจ้ะ
ถึงบ่แม่
ถึงจ้ะ
<laughs> ดีกว่าปลูกมัน10 เท่านะครับพี่น้องครับ
จ้ะจ้ะสิพามาเบิ่ง
<laughs> แม่ครับหนึ่งไร่เนี่ยพื้นที่ไร่หนึ่งแม่ลงทุนตอนแรกจักบาทครับเอา
ไร่หนึ่งนี่บ่จ้ะ
ครับ
ตอนนั้นสั่งมา200ต้นเนาะมันตายมันเหลืออยู่170นั่น
ครับ
ก็ตัวละ100แล้วจ้ะ
ต้นละ100 บาท
จ้ะ
สั่งมา200 ต้น
จ้ะ
นะครับ เท่ากับเงินจักบาทครับแม่20,000
จ้า
เท่ากับเงิน20,000แล้วก็วางระบบน้ำอีกจักบาทครับ
อัน เป็นหมื่นพู้นเดะจ้ะเพราะว่า
ก็เป็นหมื่นอีก
เราอันนั้น
ครับ ทั้งเบิดทั้งมวลนี่เงิน30,000 35,000นี่
อยู่ในนี่จ้ะ <laughs> ก็สิลงทุนนี่มาเบิ่งนี่
ครับ ครับผม
แม่อยากให้น้องน็อตมาเบิ่งนี่ ได้เดือนหนึ่งจ้ะนี่
อันนี้คือแปลงปลูกไม้อีกบ่ครับแม่นี่ครับ
ออกหน่อเสย ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ปลูกวันที่2เมษา
ครับ
2เมษามันออกหน่อเสย
โอ้นี่เพิ่งปลูกไม้อีกจักต้นครับแม่เอามาปลูกนี่
อันนี้100จ้ะ
100 ต้น
นี่ จ้ะ
ครับ
ออกหน่อเสย
โอ้เป็นหยังคือขยายครับแม่ มันตอบโจทย์บ่ครับ
จ้า
มันตอบโจทย์
ก็ไคกว่าเฮ็ดแนวอื่นจ้ะ <laughs> จ้ะ
ครับสบายกว่ากัน นี่บางคนปลูกแค่เดือนหนึงนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
เดือนหนึ่งปลูกวันที่3เมษา
ครับ อีกแสดงว่าอีก3 เดือนนี่สิเริ่มได้หักแล้วที่สันครับแปลงนี่
จ้ะ
ครับ
ได้หักอยู่
อีก3 เดือนสิเริ่มได้หัก วิธีการปลูกยากบ่ครับ
นี่เห็น <laughs> ขุดพอแต่อันวิดหากเพิ่นก็เอาลงเลย
ครับ
ระบบน้ำก็บ่ทันมีเลยจ้ะ
เอ้า
ตักน้ำมาหดเอา <laughs>
แปลงนี่บ่คันเฮ็ดระบบน้ำตัวนี้แม่
บ่ทันมีระบบน้ำ
บ่คันได้เดินสายน้ำอยู่
จ้ะเพราะว่า ระบบน้ำมันฮอดแต่แปลงใหญ่แต่ว่าตอนต่อมานี่บ่ทันเอาน้ำมาจ้ะก็สิ
ครับ
เอามาช่วงนี้ล่ะ ไวๆนี่ล่ะสิมาดึงสายไว้จ้ะ
ครับผมจักหน้อยเฮ็ดระบบน้ำก็สบายขึ้น
จ้ะ
โอ้สุดยอดแห้งเลยครับเด้อขุดแค่หลุมเบ้าแล้วก็ปลูกเลยเฮาได้ห้องก้นหลุมได้อีหยังบ่ครับ
จ้ะ บ่ได้ฮ้องหยัง
ง่ายๆเลย
จ้ะ
ปลูกเสร็จแล้วก็เอาเฟืองมาคุ้มน้ำบ่ครับ
อัน แม่เห็นมันเกิดดีก็เลยเอาปุ๋ยยูเรียมาวางลงใส่
โอ
บัดนี้ตายเลย
้ ครับผมปลูกจักเดือนเริ่มใส่ปุ๋ยครับแม่
ปลูกเห็นเพิ่นอัน แหนง แก่ๆจั่งใส่ปุ๋ยเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นให้มันแก่ๆซะก่อนจั่งใส่ปุ๋ย
ครับ
บัดแม่เพิ่นเห็นมันโอ๊ยคือเป็นตาอ่อนซ้อนแต่เอาปุ๋ยมากำไว้ใส่ก่อนนะ ก็กำใส่พอตายห้าต้น
ครับ กำไส้กระต่าย
เพิ่นอันยังอ่อนอยู่
โอ้แสดงว่าเขาต้องรอให้แหนงเขาแก่ๆนี่หมายความว่า
เพิ่นยังอ่อนอยู่ เออใบเพิ่นแก่ก่อน
ให้เขาเดินยอดให้สุดก่อน
จ้าใบเพิ่นแก่ก่อน
ให้ใบเขาแก่ให้เขากลางเต็มที่ก่อนค่อยเริ่มใส่ปุ๋ย
จ้า
โอ้นี่คือหลักการนะครับเด้ออยู่แปลงนี่ก็รดน้ำวันเว้นวันคือกันบ่ครับ
จ้าอันนี้ต้องใช้ระบบหิ้วเอา <laughs>
ระบบหิวเอาโอ้สุดยอดพอดีอาศัยออกกำลังกาย
จ้า
แม่ครับแสดงว่าแปลงนี่กับแตะกอนเป็นไร่มันคือกัน
ให้มันจ้ะตัดลำมันออก
แม่บ่ได้ปรับพื้นที่บ่ได้ตีดินเลยตอนนี้ครับ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย <laughs> ปลูกไปเรื่อยๆ
<laughs> ยังเป็นก้อนขี้ไถห้อยลกมันอยู่นี่ครับพี่น้องครับนี่โอ้เฮ็ดง่ายแห้งเลยครับเด้อ
ปลูกไปเรื่อยๆ จ้า เฮ็ดง่ายๆก็ยังว่า
สุดยอดเลยนะครับนี่คือสวนไผ่สะดิ้งนะครับจากแต่ก่อนนี่พื้นที่1 ไร่ เริ่มต้นใช้งบประมาณ 30,000 นิดๆนะแม่เนาะ
จ้า
ในการลงทุนนะครับซื้อพันธุ์ไผ่ครับเดินระบบน้ำ นะครับ 30,000 นิดๆบาที่นี่แม่ครับ เริ่มได้ขายเนี่ย ประมาณ 6-7 เดือนที่แม่ขายมา คิดว่าเงิน 35,000 ได้กำไรขึ้นไปได้ทุนขึ้นไปครับ
ได้แล้วจ้ะ <laughs>
ครับ ได้กำไรขึ้นแล้ว
จ้า
กะล่องคูณเบิ่งมือละ500นะแม่เนาะ 5 เดือน
จ้า
6 เดือนมา ได้ถึงแสนไปแม่ครับ
บ่ได้ดอกจ้ะ
<laughs> บ้านนี้
ได้พอได้ใช้ให้ลูกใช้เนี่ยจ้ะ
ครับอนาคตนี่แม่ครับ พื้นที่ไร่หนึ่งแม่ปลูกหน่อไม้นี่คิดว่าสิได้ฮอดแสนบ่ต่อปี แสนหนึ่งนี่เขาได้มื้อละ 300ทุกมื้อเขาก็ได้แสนเลยเด้
บ่รู้เลยจ้ะ บ่รู้เลยจ้ะว่ามันสิได้ส่ำใดเพราะว่าเรายังบ่ทัน
ครับ
ยังเรียนรู้ไปอีกหลายอยู่บ่ทันได้อันอยู่จ้ะ
ครับผม
ยังเป็นน้องใหม่อยู่เพิ่นบ่ทัน ยังเรียนรู้อยู่ ยังบ่ทันเก่ง <laughs>
<laughs> โอ้ สุดยอดเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอ้าโอ
นี่ล่ะ นี่ล่ะเป็นจั่งซี้ล่ะ
ครับ
แม่ก็เลยเอาปุ๋ยมากำใส่เพิ่น
ครับ
นี่มันเป็นจั่งซี้
ตอนนี้ยังอ่อนอยู่
เพิ่นบ่ทันแก่จ้ะ
ครับผมโอ้เขาทาแห้งการตลาดการเริ่มต้นจากโพสต์ในเฟซ
จ้ะ
พอโพสต์ในเฟซแล้วมีแม่ค้าประจำบ่ครับปัจจุบันนี้
จ้า มาเอาประจำ
ครับผมเฮา
บ่คู่กันเพิ่นว่า
บ่คู่กัน
เพิ่นก็เอาไปขายเพิ่นก็ว่าบ่คู่กันเพิ่นว่าแม่ค้า
สบายแห้งเฮาบ่ต้องไปนั่งขายเลย
<laughs> บ่ได้ไปนั่งขายแหล้ว
ครับ
เพราะว่าเจ้าของก็แฮ่งยากอยู่แล้วนะ
ครับ
อันก็ดีอยู่เพิ่นมาเอาไปขายให้เพิ่นก็มาเอาอยู่บ้านนี่จ้ะ
โอ
ไป้ขายให้
จากที่คิดว่าปลูกแล้วจะเอาไปขายไสน้อ
สิไปขายไสน้อนอนก็บ่หลับ
ครับ
ปลูกคนก็แฮ่งว่าเนาะจ้ะโอ๊ยปลูกไผ่ป
<laughs>
ลูกก็มาปลูกไผ่หมู่เขาปลูกยางเพิ่นว่าเจ้าของก็มาปลูกไผ่ปลูกยางปลูกปาล์มเขาเจ้าปลูกเนาะจ้ะ
ครับช่วง
บัดแม่ก็มาปลูก อั่นไผ่เขาก็มาเว้าให้ก็โอ้สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
คิดหลายจนนอนบ่หลับว่าติ
จ้ะ บางคนมันก็ว่าโอ๊ยคันคร้านเฮ็ดไร่ปานนั้นคือบ่บอกสิไปเช่าเขาเจ้าว่า
<laughs> ครับ
<laughs>
<laughs> โอ้เด้อครับเด้อสุดยอดแห้งนะครับ
ฝนใหญ่กำลังมา
ครับฝนใหญ่กำลังมาแล้วเอ้าโอเคครับคุณแม่ครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณแม่บัวสอนหลายๆครับที่
ฝนใหญ่กำลังมา จ้า จ้า
เปิดโอกาสให้ได้เขามารับชมแนวทางนะครับรวมไปถึงผมก็ได้แรงบันดาลใจนำนะครับเพราะว่าผมก็
สวัสดีค่ะ <laughs>
เพิ่งปลูกไผ่ไปนะครับ
ปลูกไผ่
ครับผม แม่ครับสุดท้ายนี่อยากให้แม่ฝากความหาพี่น้องนะครับผู้เพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดสวน
เพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดสวนก็ ปลูกไผ่จ้ะ <laughs> ปลูกง่ายกว่าแนวอื่น แต่ว่า
ครับ
ฝากถึงพวกอันที่อยากได้ต้นพันธุ์นำเด้อจ้ะอีกปีหน้าคือสิได้ขยายคือสิได้แบ่งปันอยู่จ้ะ
ครับ
<laughs>
ผู้ใดมีแผนจะเฮ็ดเกษตรอยากปลูกไผ่ปีหน้าโทรมาจองพันธุ์ได้เลย
เพราะว่าปีนี้ จ้ะเพราะว่าปีนี้ยังน้อยอยู่
ครับ
เจ้าของอยากเอาออกมาขยายให้มันเต็มก่อนจ้ะ
โอ
แต่ว่า
้ เอ้า
บ่ทันขยายบ่ทันอั่น
ฝน มาแล้วแม่ฝากเบอร์โทรนิดนึงครับเอ้า
เบอร์โทรบ่ทันให้ดอกจ้ะปีหน้าก่อน <laughs> เพราะว่าเราบ่ทันมีของหลายจ้ะเอาอั่น
<laughs> ครับ
ปีหน้าก่อนจั่งว่าอั่น
ครับผมโอเคครับแม่ครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่เปิดโอกาสให้ได้เขามาถ่ายทำนะครับเดี๋ยวจะแปะ Facebook ให้พี่น้องไว้ติดตามไปก่อนนะครับเนาะใครสนใจต้นพันธุ์นะครับรอปีหน้านะครับ
จ้า จ้า จ้ารอปีหน้า
ขอบคุณแม่บัวสอนหลายๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณ